สวัสดีครับผมครูหนึ่งธนชัยเรียกวัฒนะจากโรงเรียนมัธยมวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีครับก่อนอื่นเลยนะครับหนึ่งอยากให้ทุกท่านมีส่วนร่วมกับหนึ่งหน่อยได้ไหมครับ ให้ทุกท่านดูภาพนี้ครับภาพนี้นะครับภาพแรกนะครับเป็นภาพห้องเรียนที่มีนักเรียนประมาณ40คนครับมีใครเคยมีประสบการณ์ในห้องเรียนแบบนี้บ้างครับยกมือให้หนึ่งดูหน่อยได้ไหมครับ โอ้หลายท่านเลยนะครับดีมากเลยครับแบบที่2แล้วครับย่อมลงมาหน่อย30คนครับมีไหมครับในที่นี้ครับ น่าสนใจครับหลายคนเลยนะครับและแบบสุดท้ายครับเด็กๆมีประมาณ20คนครับมีไหมครับในที่นี้ โอ้โหหลากหลายโรงเรียนเลยครับเยี่ยมมากเลยครับแต่ภาพ3ภาพนี้ครับหนึ่งไม่ได้ต้องการบอกทุกท่านว่าห้องเรียนแบบใดดีที่สุดหรือดีกว่ากันครับ แต่หนึ่งเชื่อนะครับว่าทุกห้องเรียนนะครับเป็นห้องเรียนที่มีศักยภาพในการสร้างสรรค์การเรียนรู้ครับ และในขณะเดียวกันนะครับทุกห้องเรียนก็เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่น่าจดจำมากเลยครับ หนึ่งเองเป็นครูที่ได้สอนอยู่ในห้องเรียนแบบที่3ครับทุกท่าน ห้องเรียนแบบนี้ครับอยู่ในโรงเรียนเล็กๆนะครับประจำตำบลแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีนะครับมีนักเรียนประมาณ180คนครับ ห้องเรียนของหนึ่งมีนักเรียนประมาณ25คนเท่านั้นครับแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าห้องเรียนของหนึ่งเนี่ยมีทั้งความพิเศษและความท้าทายครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าทุกท่านคงจะทราบดีว่าถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับคุณครูสวมหมวกหลายใบเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นครูการเงินครูพัสดุครูธุรการครูแม่ครัวครูพยาบาลบางคนเป็นครูรปภ.ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทุกอย่างมันดูจะเป็นข้อจำกัดไปเสียทั้งหมดเลยใช่ไหมครับแต่หนึ่งคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับ มันเป็นโอกาสครับโอกาสแรกคือโอกาสที่เราจะเข้าถึงนักเรียนของเราได้ดีที่สุด โอกาสต่อมาครับคือโอกาสที่เราจะสามารถปรับการสอนให้สอดคล้องและเหมาะสมกับนักเรียนของเราครับ เพื่ออะไรครับเพื่อต่อมาเราจะได้สามารถจุดประกายความฝันให้กับนักเรียนของเราได้และที่สำคัญที่สุดครับเราจะสามารถพานักเรียนของเราอะครับสร้างแรงบันดาลใจให้เขามีความพร้อมที่สุดครับพร้อมที่เขาจะออกไปผจญโลกอันกว้างใหญ่และเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ ในวันนี้ครับหนึ่งอยากพาทุกท่านนะครับมาฟังเรื่องเล่าของหนึ่งที่จะพาเด็กๆของหนึ่งเนี่ยไปสู่โลกโลกหนึ่งครับทุกท่านเดาได้ไหมครับเป็นโลกแห่งอะไร นั่นคือโลกแห่งการลงทุนครับ พอมาถึงจุดนี้แล้วนะครับหลายท่านอาจสงสัยเนาะแล้วทำไมครูหนึ่งต้องเอาไปสอนห้องเรียนเล็กๆและต้องสอนเรื่องการลงทุนด้วยขออนุญาตขยี้นะครับ สอนเรื่องการลงทุนด้วยเพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งมีความเชื่อลึกๆครับว่า ความรู้นั่นคือพลังครับโดยเฉพาะความรู้ในเรื่องของการเงินและการลงทุนครับเมื่อนักเรียนของเราเนี่ยเขาได้รับความรู้ที่เหมาะสม และพอเหมาะพอวัยนะครับหนึ่งเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเด็กๆเขาจะมีความพร้อมอย่างมากเลยครับ พร้อมที่จะออกแบบชีวิตของตัวเองนะครับไม่ว่าเขาอยากจะประกอบอาชีพหรืออยากจะเป็นอะไรก็ตามครับ ทีนี้นะครับ ภาพที่หนึ่งเห็นเด็กๆของหนึ่งในห้องเรียนเล็กๆครับจนชินตาจริงๆแล้วนักเรียนของหนึ่งเขาเก่งมากเลยนะครับ เขาเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบเขาเป็นเด็กที่มีความขยันเมื่อเลิกเรียนหรือวันเสาร์อาทิตย์เขาจะไปรับจ้าง ทำลงสวนทุเรียนนะครับรับจ้างทำสวนผลไม้ต่างๆหรือไปทำคาเฟ่เล็กๆใกล้โรงเรียนครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ เด็กๆของหนึ่งเนี่ยเขาจะมีความสุขเล็กๆกับการได้เงินมาแต่เขาซื้อในสิ่งที่อยากได้ครับ มันดูเหมือนเป็นความสุขระยะสั้นใช่ไหมครับ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าเงินเล็กๆของเขาตรงนั้นนะครับมันสามารถต่อยอดให้เขาสามารถมีการเจริญเติบโตทางด้านการเงินที่มั่นคงในอนาคตได้ครับนั่นแปลว่าเขาไม่รู้จักการเงินและการลงทุนด้วยซ้ำครับ นั่นคือโจทย์ใหญ่ของครูในโรงเรียนขนาดเล็กครับว่าเราจะทำอย่างไรให้นักเรียนของเราเขาอินเข้าใจและเข้าถึงการลงทุนครับ หนึ่งก็ตกผลึกนะครับจากการที่หนึ่งได้อยู่กับเด็กๆนะครับมาเป็นเวลาหลายปีนะครับหนึ่งคิดว่าการลงทุนเนี่ยเวลาคุยกับเด็กๆมันยากใช่ไหมครับ ทำอย่างไรล่ะ เราก็ต้องทำเรื่องยาก ให้เป็นเรื่องง่ายครับแล้วก็ดึงสิ่งที่มันไกลตัวเอามาใกล้ๆตัวเขานะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นเราอยากเห็นกริยาท่าทางแบบนี้ครับเอ๊ะอ๋อหรือเฮ้ยเรื่องนี้เหรอคือการลงทุนเรื่องนี้เหรอคุณครูเขากำลังสอนการลงทุนแบบเนียนๆอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละครับ การที่เราอยู่โรงเรียนขนาดเล็กนะครับมันก็ยังมีปัญหาตามมานะครับ ทีนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่งได้ลองเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆของเด็กๆเนี่ยครับโดยการพาเขาไปปลูกต้นไม้ครับให้เขาเรียนรู้ว่าการปลูกต้นไม้มันเหมือนการลงทุนอย่างไรโดยให้เขาลองดูแลต้นไม้ของเขาจนเจริญงอกงามออกดอกออกผลสุดท้ายหนึ่งบอกเขาว่าการปลูกต้นไม้มันก็เหมือนการลงทุนนั่นแหละถ้าเราศึกษาต้นไม้เป็นอย่างดีเราถนอมดูแลให้การรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยสักวันหนึ่งมันก็ออกดอกออกผลงอกเงยและมันก็จะเป็นผลตอบแทนจากการลงทุนนั่นเองครับ แต่ก็อย่างที่หนึ่งบอกเนาะนะครับว่าเราเริ่มสอนเรื่องยากให้ง่ายแล้วใช่ไหมครับสิ่งต่อมาครับคุณครูโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดต่างๆใช่ไหมครับครูหนึ่งคนสอนหลายวิชาอย่างหนึ่งสอน15วิชาต่อสัปดาห์15รหัสอย่างเงี้ยครับเราจะทำยังไงให้เนื้อหามากมายก่ายกองเหล่านั้นนะครับมันสามารถที่จะสอนได้ครบทั้งหมดล่ะ ครั้นเราจะสอนเรื่องการลงทุนไปในห้องเรียนของเราเด็กเราจะเข้าใจไหม มันเป็นเรื่องยากเกินไปหรือเปล่า ครั้นเราจะสอนกิจกรรมไปอย่างเดียวครับก็กลัวว่าจะไม่ทันวิชาพื้นฐานก็จะไม่ทันครับแต่คิดไปคิดมานะครับมันก็ตกผลึกครับว่าเอ๊ะการที่เราสอนในหลายๆวิชาใช่ไหมครับทำไมเราไม่จับทั้งหมดมาบูรณาการกันล่ะ มันจะเกิดเป็นภาพนี้ครับภาพนี้หนึ่งขอให้ชื่อว่าหน่วยการเรียนรู้ย้อนรอยอดีตที่มั่งคั่งสู่อนาคตที่มั่นคงครับหนึ่งมีวัตถุดิบอย่างแรกคือหนึ่งสอนประวัติศาสตร์เศรษฐกิจในวิชาประวัติศาสตร์หนึ่งสอนเศรษฐศาสตร์การค้าในวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับเด็กๆของหนึ่งเนี่ยมีพื้นฐานในเรื่องของคณิตศาสตร์พื้นฐานมาแล้วนะครับแล้วเราก็อยากสอนเรื่องการลงทุนเข้าไปด้วย4อย่างนี้ครับมันจึงก่อเกิดเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า High Risk History ครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับหนึ่งได้พาเด็กๆของหนึ่งนะครับย้อนรอยกลับไปในอดีตนะครับให้เขาเป็นนักลงทุนที่ย้อนรอยกลับไปให้เขาไปดูซิว่าเศรษฐกิจในสมัยอดีตนั้นเป็นอย่างไรแล้วให้เขาจำลองความเป็นนักลงทุนมีเงินถือเงินในกระเป๋าของเขาอะครับในฐานะที่เขาเป็นนักย้อนรอยอดีตเนี่ยเขาจะเลือกเอาเงินของเขาไปลงทุนอย่างไรในกิจการต่างๆในอดีตนะครับหลังจากนั้นหนึ่งก็จะให้เขาเนี่ยนะครับได้คำนวณลองลงทุนในพอร์ตการลงทุนครับแล้วดูซิว่าพอร์ตของเขาว่าเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆแปรเปลี่ยนไปตามแต่ละยุคสมัยเนี่ยพอร์ตของเขาเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับแต่กิจกรรมสั้นๆเนี่ยครับมันเต็มไปด้วยผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ครับผลลัพธ์อย่างแรกนะครับเราสอน1คนหลายวิชาในเรื่องเดียวกันครับอย่างที่2ครับเมื่อครูวัดประเมินผลแล้วนะครับคุณครูเห็นพฤติกรรมการเจริญเติบโตของเด็กๆหลายด้านเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระวิชาหลักที่เขาต้องเข้าใจเพื่อเอาไปใช้ในเกมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการแสดงออกความคิดเห็นการคิดวิเคราะห์การตัดสินใจกิจกรรมกลุ่มต่างๆครับในขณะเดียวกันผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กๆหรือคะแนนก็สูงขึ้นด้วยเพราะเขาเข้าใจในเนื้อหาวิชาผ่านเกมผ่านบอร์ดเกมต่างๆที่ครูจัดให้นะครับและท้ายที่สุดครับเด็กๆของหนึ่งเนี่ยเปลี่ยน mindset ครับโดยเฉพาะ mindset ว่าเรื่องไกลตัวและเรื่องยากไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยครับโดยเฉพาะเรื่องการลงทุน เมื่อหนึ่งสอนเสร็จครับมีนักเรียนของหนึ่งคนหนึ่งเขาออกมาพูดครับว่าครูครับ ครับว่ายังไงครับกิจกรรมที่ครูทำเนี่ยผมไม่เคยเรียนรู้ที่ไหนมาก่อนเลย มันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากเลยครับทำไมคุณครูถึงไปเอาวิชาประวัติศาสตร์เอาเศรษฐศาสตร์ไปเอาเนื้อหาคณิตศาสตร์ตัวแสบที่ผมไม่ชอบเลยเนี่ยแล้วก็ยังเอาเนื้อหาการลงทุนมาสอนในคาบเดียวในประมาณ2คาบเนี่ยได้ มันเป็นกิจกรรมที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วผมชอบมากผมเริ่มจะสนใจเรื่องการลงทุนแล้ว แค่ประโยคนี้ครับ มันเหมือนเป็นน้ำฝนชโลมใจของครูตัวน้อยๆในโรงเรียนขนาดเล็กครับว่าเฮ้ย เราก็สำเร็จระดับหนึ่งแล้วนะในการที่เราดึงสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆของเราเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องการลงทุนครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดเป็นแค่ตัวอย่างอันน้อยนิดของเพื่อนครูทั้งประเทศนะครับแต่หนึ่งเชื่อว่าไม่ว่าคุณครูจะมาในโรงเรียนขนาดเล็กกลางหรือใหญ่ก็ตามนะครับถ้าคุณครูมี3สิ่งแบบนี้นะครับคืออย่างแรกครับคุณครูเป็นครูกระบวนกรครับ อย่างที่2ครับคุณครูใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบห้องเรียนครับและแบบสุดท้ายครับคุณครูไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคหรือข้อจำกัดต่างๆที่มีอยู่ในห้องเรียนครับ เมื่อคุณครูมีสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ว่าคุณครูจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับคุณครูก็จะสามารถพานักเรียนของคุณครูเด็กๆก็สามารถจะไปพร้อมกับคุณครูนะครับออกไปสู่โลกกว้างทางการลงทุนเหมือนห้องเรียนของหนึ่งครับห้องเรียนขนาดเล็กสู่โลกกว้างของการลงทุนขอบคุณครับ